สวัสดีครับผม วันนี้ครับ พบกับChaoKohแล้วนะฮะ วันนี้ครับเสียงสดใสนะครับผม วันนี้เราจะมาลุ้น โอ ซี เอ นะฮะ เอ้ยไม่ใช่ครับ เอ็ม ซี เอ ครับผม มีอยู่ สิบสอง เล่มนะครับ อ่ากับแก๊งผมนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่า เอ็ม ซี เอ เนี่ยจะให้ของดีหรือเกลือนะครับ มีอะไรบ้างไม่รู้นะ มาลุ้นการมินิบอสกัน ถ้าได้มายาปูมาแล้วก็เฮงนะครับ ลุ้นกันนะครับ นะครับ รอเลิกงามยามดีนะครับ รอหลวงพ่อกระซิบนะครับ เอาครับ ยาวไป ยาวไป อ่า เห็นไหมครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดหัวมาแล้วก็ได้ของดีเลยนะครับ เดวิลลิงครับผม สิบสอง เล่มเมื่อกี้ก็คุ้มแล้วฮะ การนี้ใบเดียวนะครับผม ก็ไล่ดูไปแล้วมีอะไรบ้าง มีเดวิลลิงหนึ่งใบนะครับ แล้วก็มิวแทนดากอนนะครับ อันนี้ไม่ค่อยมีคนใช้นะครับ ได้มาสองใบนะครับ แล้วก็มีดากอนไฟนะฮะ อันนี้เกลือนะครับ ดากอนไฟนี่เกลือ โชโค่นะครับ แพทนี้ยังเกลือนะครับ แต่แพทที่จะทำ Perfect Dot ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ร้อยเนี่ย ต้องใช้นะครับ น่าจะมีราคาใหม่ทีนึงนะครับ ตอนนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ Cat O Nine Tail ก็เกลือนะครับ นี่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็คือเราได้ เดวิลลิงมาใบเดียวเนี่ย ก็คุ้มนะครับ สิบสอง เล่ม อันนี้มาตาลิงนะครับ อันนี้เกลือนะครับ ก็มีประมาณนี้นะฮะ หมดแล้วฮะ ก็ลองไปลุ้นกันดูนะครับ ว่าจะได้ของดีหรือเกลือนะครับ เพราะราคาตอนนี้มันไม่แรงนะครับ ประมาณ สองเอ็ม นิดๆ มีงบก็ไปดึงกันไว้นะครับ วันนี้นะครับก็ประมาณนี้ ถือว่า success ครับ ได้ Deviling มาหนึ่งใบนะครับ หลังจากผมตีบวก สิบสอง Imperialspear แหกไปนะครับ ก็ได้การ์ด Deviling มาปลอบใจนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ วันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ชอบอย่าลืมกด Subscribe กด Follow เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอคนละหนึ่งคลิกนะครับผม สวัสดีครับ